วันนี้ทุกคนอยู่กับเอสนะครับ ผมทำงานที่บริษัทไฟแนนซ์แห่งหนึ่งนะครับ และก็เป็นเจ้าของรถ Corolla Cross คันนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมมาได้เล็งรถไว้เยอะมากเลย มีทั้ง Fortuner มีทั้ง Altis CHR นะครับ แต่ก็มาจบอยู่ที่ Corolla Cross นะครับ ด้วยเทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างนะครับ ทั้งระบบ Hybrid ประหยัดน้ำมัน แล้วก็สามารถใช้ในงานได้ ลักษณะงานที่ผมทำนะครับ ก็คือออกไปหาลูกค้าทำสัญญานะลูกค้าที่อยู่บนเขาอยู่ต่างพื้นที่ที่ทุรกันดารนะครับ แต่รถคันนี้ไว้ใจได้เลยโอ้ถือประหยัดน้ำมันมากนะครับ ยิ่งถ้าเราขับในเมืองติดไฟแดง รถคันนี้มีระบบ VE เป็นระบบไฟฟ้านะครับ เป็นตัวไฮบริดจะไม่ใช้น้ำมันเลยท่องเที่ยวได้ภูเขานะครับเขาแบบชันๆ แรงไม่ตกนะครับ ห้องโดยสารนะครับกว้างมากใส่ได้ทั้งเอกสารทั้งกระเป๋าเดินทางอะไรของเรา ถ้าในรถยังไม่พอนะครับ เราสามารถไปซื้อ rack มาติดเพิ่มเติมคันนี้นะครับที่จุดเด่นระบบ moon roof นะครับ เปิดหลังคา เวลาอย่างเราไปท่องเที่ยวนะครับ เราสามารถเปิดได้ ชมบรรยากาศข้างนอกได้นะครับ มีระบบแอร์2โซน ถ้าฝั่งข้างๆ เราหนาว สามารถปรับอุณหภูมิทางนู้นได้นะครับ ข้างหลังมีแอร์คอนโซลข้างหลังอีก คนที่เราไปด้วยกับเราสบาย ถ้าตามไลฟ์สไตล์ผมผมต้องเดินทางทั้งวัน ไปหาลูกค้าทั้งวันแบตจะหมดช่องเสียบ USB 2 รูไม่ต้องแย่งกัน ตอบโจทย์อย่างมากเลยสำหรับไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่แบบผม USB ตรงเนี้ย เราเปิด CarPlay ได้ จอที่ขนาดใหญ่ 9 นิ้ว ดูแผนที่ได้ แล้วก็ชาร์จแบตไปในตัวนะครับ อันนี้คือข้อดีเลย สะดวกสบายสำหรับไลฟ์สไตล์แบบผมเลย TOYOTA นะครับ มีช่องกระจกทรงสามเหลี่ยมตรงเสา A นะ จะมีประโยชน์อย่างมากเลยในตอนที่เราขับขี่ตอนเข้าโค้งนะครับ ทัศนวิสัยดีขึ้น และก็มองเห็นได้ชัดขึ้น จะมีระบบเตือนลมยางนะครับ เพราะปกติคนส่วนใหญ่อะครับจะไม่ค่อยได้เช็คลมยางตลอดหรอก ยิ่งถ้าเขามีระบบตัวนี้ทำให้เราอะครับปลอดภัยทุกครั้งดีมากระบบนี้สำหรับ Corolla Cross คันนี้นะครับมีบานประตูคู่หลังอะเปิดได้กว้างมากเลย เพื่อนผมอะครับจะตัวเล็กตัวใหญ่ขึ้นลงรถคันนี้ได้สะดวกสบายพื้นที่เหนือศีรษะค่อนข้างมาก เพื่อนตัวสูงของผมอะครับนั่งได้สบายเลยเบาะข้างหลังอะครับกว้างมาก มันปรับได้อยู่ 2 ระดับเวลาเดินทางไกลเพื่อนผมอะ2-3คนนั่งได้สบายเลยไม่อึดอัดด้วย แล้วก็หลับยาวไปเลยครับ ทั้งหมดคือความประทับใจนะครับที่ผมได้ตกหลุมรัก Corolla Cross คันนี้